ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพา เพื่อนๆนะมารับชมแล้วก็ตอบคำถาม นะไปในตัวด้วยว่า เป็นคำถามที่ผมเจอเยอะมากเลยนะ พี่ระหว่าง D-Max นะ <laughs> กับ REVO พี่จะเลือกอันไหนคันไหนนะความคิดเห็นส่วนตัวพี่ชอบคันไหนอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมา พูดคุยกันนะว่า คันไหน น่าใช้ น่าซื้อ นะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ แม่เจ้าไม่ได้ถ่ายคลิปนาน เพิ่งถ่ายไปเมื่อวานนะแต่ว่ามันพูดไม่ค่อยไหลลื่นนะช่วงนี้มัน หัวไม่ก็เดิน <laughs> นะโอเคนะก็เขาก็ถามกันมาเยอะเลยคำถามนี้ Revo D-Max เอาวันไหน Revo D-Max ดีเอาคันไหนดี นะวันนี้ก็จะมาแนะนำกันแล้วกัน นะก็ D-Max ได้ทำการ อัปเดตใหม่นะเป็นตัว 2024 แล้วนะนี่เปลี่ยนหน้าใหม่ นะสวยสดงดงามใช้ได้กว่าเดิมนี่ก็คือโชกุน นะส่วน Revo ก็ยังเหมือนเดิมนะหน้าตาเหมือนเดิม นะ ถ้าความชอบเนี่ยผมแบ่งเป็น เทียบเหมือนกับตอนมิตซูบิชิดีกว่านะมันจะเทียบง่ายนะก็คือ1ราคา2ดีไซน์ภายนอก3ดีไซน์ภายใน4เครื่องยนต์ นะเครื่องยนต์5ก็ ระบบส่งกำลัง6อะไรเลยวะ ช่วงล่างนะการควบคุมอะไรพวกนี้นะ7ก็ระบบความปลอดภัยนะ เนี่ยถ้าคุณลองจับ7หัวข้อนี้ได้เนี่ยแล้วก็ลองเอาไป balance ไปเฉลี่ยดูนะว่า มันตรงใจคุณ7ข้อคุณก็ซื้อยี่ห้อนั้นได้เลย นะแต่ว่า D-Max ใหม่เนี่ยทำมาค่อนข้างที่จะดีนะ ดีมากๆเลยแหละ <laughs> เห็นไหมนี่กูไปทาง D-Max อีกแล้วนะ ก็เอาเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะว่า เอาคันไหนดี นะแต่ละคันมันก็มีดีมีเสียแต่ก็ไม่ว่ากัน นะยิ่งถ้าคุณถามผมด้วยเนี่ยจากผู้ใช้งานจริงเนี่ยคุณก็จะได้คำตอบ นะ แต่ก็ ไม่ว่ากัน นะถ้าจะซื้อค่ายนี้ผมบอกค่ายนี้ดีคุณจะไปซื้ออีกค่ายก็ไม่ว่ากันนะมันแล้วแต่ความชอบนะถ้าซื้อรถเนี่ย ซื้อเอาความชอบนะเหมือนคุณชอบ D-Max ใหม่สวยคุณซื้อเลยนะไม่ต้องฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้น นะชอบคันไหนซื้อคันนั้นเลยไม่ต้องฟังนะแต่ถ้าอยากฟังเหตุผล ก็ดูได้ศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ โอเคนะเราเอามาหัวข้อราคากันก่อนนะหรือว่าราคาไว้ข้างหลังเพื่อนดีนะเอาราคาไว้หลังเพื่อนก็ได้นะ ราคาไว้หลังเพื่อนมันจะตัดสินใจได้ง่ายนะราคาก็มีผลต่อการซื้อรถเหมือนกัน นะแต่เอาเป็นว่าหัวข้อแรกเราเอาดีไซน์ก่อนนะผมมองว่าดีไซน์ D-Max ทำมาได้ค่อนข้างที่จะ สวยนะผมมองว่าสวยเป็นรถที่ ดีไซน์ สวยนะผมบอกว่าสวยนะตั้งแต่ All New 2020 ถึง 2024 24 มีการปรับโฉม นะผมจะพูดเฉพาะตอนเดียวเพื่อนสี่ล้อนะเพราะว่าช่องเราเนี่ยก็เน้น แนวนี้อยู่แล้ว ครับก็ สวยนะผมมองตรงว่า D-Max เนี่ย <coughs> ดี ถ้าภายนอกเนี่ยต้องให้ D-Max นะ ผมค่อนข้างที่จะถูกจริตกับ D-Max มากกว่า แม้ว่าเราจะมี Revo ก็ตาม นะถ้าภายนอกเนี่ยถ้าให้คะแนนเนี่ยก็ D-Max เลยนะเอาไปเลย1คะแนนนะ Toyota เนี่ยเป็น ขอบ่นเรื่อง Toyota นิดนึงนะ Toyota เป็นค่ายรถที่แบบ ไม่ค่อยลงทุนเกี่ยวกับการดีไซน์นะผมมองว่าไม่ค่อยลงทุน นะไอ Revo เนี่ยตัวนี้มันตัว 2020 ไม่รู้มันใช้ 23 หรือ 24 นะแต่ผมให้ 23 ก่อนก็แล้วกัน นะมันปรับราคาขึ้นแล้วนะเป็น model year 2023 นะราคาขึ้นแต่ว่าดีไซน์คงเดิม นะเราก็ไม่ว่ากันแหละแต่ว่าเขาไม่ค่อยใส่ใจเรื่องดีไซน์นะคุณดูดีไซน์ เห็นไหม ดีไซน์มันไม่ค่อยโดนนะ ไม่รู้ใครคนออกแบบนะแม่เจ้า ไอ้ มันไม่โดนเอาง่ายๆก็คือไม่โดนใจวัยรุ่นนะ <laughs> นะไม่ค่อยโดน นะอย่างแรงเลยนะแล้วก็ล้อด้วยนะให้ option อะไรก็ไม่รู้นะนี่ล้อ17นะนี่16ถามว่ารถประเภทนี้ให้17มาเพื่อ ก็ไม่รู้เขาเหมือนกันนะบางทีคนก็งบน้อยนะซื้อรถมาแล้วก็ใช้ล้อเดิมเปลี่ยนแค่ยางเนี่ยไม่เจ้าต้องไปหายาง17ที่เป็น mud terrain มันก็หายากไหมก็ไม่ได้ยากนะแต่ว่าราคามันจะสูงกว่า16เอาง่ายๆแค่นี้แหละไม่ แปลกๆโตโยต้ามันพักหลังเนี่ยแปลกๆนะไปเน้นรถอะไรของมันก็ไม่รู้นะ มันมีรถใหม่เดี๋ยวจะเปิดตัววันที่27อะไรนะ IMB Zero มันใช้ชื่อว่า Hilux Champ นะไม่รู้มันจะสร้างมาเพื่อที่จะไปแข่งกับSuzuki Carry หรือเปล่าหรือว่ารถอะไรไม่รู้นะไม่รู้มันทำทำไมนะไม่เข้าใจทำไมไม่มาพัฒนาไอ้เจ้า Revo เนี่ยมึงเปลี่ยนโฉม พัฒนาให้จัดเต็มมันก็ได้นะมึงเอากระบะออกแล้วก็ ลดราคาก็ได้นะเพราะว่ารถดำเนี่ยมันขอพูดนิดนึงนะ รถดำเนี่ยแม่เจ้าเขาแบบนี่กระบะด้านหลังเขาไม่ได้ใช้นะแล้ว Revo ตอนเดียวเพื่อนสี่ล้อเนี่ยเขาไปทำเยอะดำเยอะมาก นะก็คือปรับรายการผลิตเพิ่มตอนเดียวกับเพื่อนสี่ล้อไม่มีกระบะด้านหลังออกมา แต่เป็นโฟวินเนี่ยผมว่าน่าจะขายดีนะรถดำก็ทำเยอะนะแต่เขาไปมุ่งเน้นเกี่ยวกับ รถเนี่ยอะไรก็มันก็ไม่รู้นะรถเล็กนะชื่อว่า Hilux Champ นะเดี๋ยวดูว่ามันชื่อ Hilux Champ หรือเปล่าเห็นเขานั่น present กัน ไม่รู้มันทำมาทำไมงงกับมันเหมือนกันทั้งๆที่กระบะมันก็ดีอยู่แล้ว งงกับมันซะเกินนะโตโยต้านี่เป็นค่ายที่แบบปวดหัวนะ ไม่ค่อยไม่รู้เรื่องของแม่ง นะเอาต่อไปภายนอกเนี่ยผมให้อีซูค่อนข้างที่จะสวยโดดเด่นโดนใจ นะ ในภายนอกสวยเลยเห็นไหม สวยนะมันลงตัวดีอีซูสวยลงตัวนะแต่ก็แล้วแต่ความชอบของคุณแหละเราก็ไม่ว่ากันนะผมก็ ใช้ทั้งสองยี่ห้อนะก็พูดได้ นะส่วนภายใน ภายนอกเนี่ยผมให้อีซูนะ เอาภายในโตโยต้านี่เว็บไซต์เขาเห็นไหม เว็บไซต์ก็ใช้ยากชิบหาย ไปเน้นอะไรของแม่งไม่รู้เอาพรีเซนเตอร์อะไรของเขามาประหยัดน้ำมันอะไรไม่รู้มาทดสอบแล้วก็สุดท้ายก็แม่เจ้าไม่พรีเซนต์อะไรของปวดหัว ปวดหัวจริงๆนะครับโตโยต้าเนี่ย นะแต่มันก็ขายดีนะแต่ยังสู้อีซูไม่ได้นะแค่นั้นแหละนะไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ นะไหนดูภายในสิ ไม่ได้อีกนะแม่งเว็บก็ใช้ยากชิบหาย นะเราต้องไปดูที่นี่ นะ ภายในอีซูนะก็อัปเดตใหม่ก็คือเปลี่ยนกราฟิก หน้าปัดเรือนใหม่ๆแล้วก็ได้จอ8นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย นะก็ประมาณนี้ภายในเนี่ยผมมองว่า อีซูเขาให้ช่องเก็บแว่นมาแล้วนะตัวใหม่อย่าลืมมันค่อนข้างที่จะสู้ได้แล้ว นะค่อนข้างที่จะสู้ได้แล้วนี่กูจะโดนหรือเปล่าวะเนี่ย ไปดูน้องด้วยไป ก็คือแบบมันใช้ยากนะผมขี้เกียจเลื่อนแล้วเนี่ยมันหงุดหงิดเหลือเกินในเว็บไซต์โตโยต้านี่หงุดหงิดตั้งแต่เว็บไซต์ก็แล้ว นะก็ไม่ว่ากันนะแต่โตโยต้ามันก็มีดีนะเดี๋ยวค่อยพูดคุยกัน นะก็ภายในเนี่ยอีซูมาค่อนข้างที่จะทัดเทียมโตโยต้าแล้วนะมีช่องเก็บแว่นนะกระจกก็ขึ้นลงอัตโนมัติแล้ว นะก็คือเทียบชั้นได้แล้วแหละราคาเดี๋ยวค่อยพูดถึงนะ แต่ว่าจอ8นิ้วสวยกว่าโตโยต้านะภายในเนี่ยผมก็ต้องให้อีซูแล้วแหละเพราะว่ามันให้มาค่อนข้างจะครบนะตัวใหม่แล้วก็เหนือกว่าในบางฟังก์ชันด้วยนะภายใน นะยกเว้นกุญแจรีโมท <laughs> ไอ้นี่ก็ตัวหนึ่งเหมือนกันนะอีซูเนี่ยไม่ยอมให้มานะกุญแจรีโมทเขาเรียกร้องมาต้องไปติดนงติดนอกอีกให้มันปวดหัววุ่นวาย นะนี่มันปี2024แล้วแม่เจ้ากุญแจรีโมทก็ยังไม่ได้เลยนะ ก็ช่างมัน นะโอเคต่อไปอะไรอีกนะ ต่อไปก็ เครื่องยนต์นะเครื่องยนต์นะผมขี้เกียจเลื่อนแล้วนะผมค้างหน้านี้เลยดีกว่ามันเลื่อนยากนะของโตโยต้า ก็เครื่องยนต์ นะความโดดเด่นเนี่ยก็ต้องไปอยู่ที่โตโยต้าแล้วนะจากสเปค จากการที่ได้ไปสัมผัส จริง ด้วยขับจริงด้วยนะ ตัวใหม่นะต้องใช้คำว่าตัวใหม่ โตโยต้ามันเหนือกว่า นะเครื่องยนต์เนี่ย 2.8 ลิตรนะเครื่องเล็กกว่าก็จริงนะแต่ว่า204แรงม้าแรงม้าเยอะกว่าแรงบิดน้อยกว่า น้อยกว่าอีซูนะ420 นิวตันเมตรนะใครบอกว่า450เนี่ยลองไปกางสเปคใหม่ดูแล้วกัน นะแล้วก็ลองคอมเมนต์กันดูว่ามันใช่หรือเปล่าจากที่ผมพูดเนี่ย มัน420 นิวตันเมตรนะแต่ว่าก็แรงชิบหายนะบอกได้คำเดียว นะก็คือเขาเซตแรงบิดมาที่รอบต่ำนะทำให้มันขับง่ายขับสบายแล้วก็แรง คันเร่งเบาแตะนิดเดียวติดเท้าตัวใหม่เนี่ยสุดยอด นะส่วน Isuzu เครื่องยนต์เนี่ยก็ 3,190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตรในตัว 2024 ก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มากมาย นะก็ character ของมันก็จะช้าๆอืดๆหน่วงๆนะแต่พอไหลแล้วเนี่ยก็แรงนะ 3,000 นะเขาน่าจะเน้นประหยัดนะอีซูซุเน้นประหยัดกำลังเขาเน้นกำลังดี นะถ้าเครื่องยนต์เนี่ยผมมองว่าโตโยต้าผ่านนะ เมื่อกี้อีซูซุได้ไป2คะแนนแล้วนะ ได้ไปภายนอกภายในโตโยต้าเนี่ยได้เครื่องยนต์ นะต่อไปก็ ระบบเกียร์ระบบส่งกำลังนะระบบเกียร์เนี่ยผมจะพูดถึง การ shift การเข้าอะไรนี่ด้วยนะครับ ส่วน อัตราทดก็จะพูดด้วยนะเพราะว่าจากผู้ใช้งานจริงก็คืออีซูซุเนี่ยเกียร์มันไม่ค่อย smooth นะการใช้งานเนี่ยมันจะแข็งๆ ไม่ค่อยแม่นยำใช้คำนี้แล้วกันแต่ว่าใช้ได้ นะแต่เกียร์โตโยต้าดีกว่านะ นุ่ม สั้น กระชับ นะเข้าง่ายนะแต่มันไม่มีแหวนรองแหวน safety มันก็ได้อย่างเสียอย่าง นะ ส่วนเรื่องอัตราทดเนี่ยมันได้ทั้งคู่นะเกียร์มันจะดีคนละแบบนะก็ได้เป็นครึ่งหนึ่งก็แล้วกันนะเอาไปครึ่งหนึ่งคนละครึ่ง <laughs> นะ ก็คือไออีซูจะได้อัตราทดที่มันหนักกว่าจัดกว่านะมันไม่ต้องเลี้ยงคลัตช์อะไรมากมายแต่รีโวเนี่ยต้องเลี้ยงคลัตช์ในบางจังหวะ นะในบางจังหวะเพราะอัตราทดเขาเนี่ยน้อยกว่า D-Max นะครับ ก็ประมาณนี้นะเรื่องเกียร์ก็ได้ไปคนละครึ่ง นะ ไอ้ D-Max ได้ที่อัตราทดเยอะ Revo ได้ไปที่ใช้งานง่ายสบายสะดวก เข้าง่ายแม่นยำแบบนี้ดีกว่า นะครับ โอเคอะไรต่อนะ การควบคุมพวงมาลัยช่วงล่างนะครับ ก็ ช่วงล่างเนี่ยก็ ด้านหน้าก็เหมือนกันนะไม่ต้องพูดเยอะแล้วก็ปีกนก2ชั้นคอยสปริงโช้คอัพแก๊สเหมือนกันทั้งคู่แตกต่างที่การดีไซน์ แหนบด้านหลังก็ D-Max น้อยกว่า Revo มากกว่านะแต่การขับขี่เนี่ยผมมองว่า Revo น่าจะนุ่มกว่า D-Max นิดนึง นะแต่รถประเภทนี้มันก็แข็งๆตึงๆอยู่แล้วแหละ 4 wheel ตอนเดียวกับเพื่อน4ล้อนะเน้นใช้งานเน้นลุยเน้นสมบุกสมบันมันก็ต้อง แข็งสู้เป็นธรรมดานะเรื่องช่วงล่างเราก็ไม่ว่ากัน นะเรื่องพวงมาลัยอะไรพวกนี้ก็ ผมมองว่า Revo พวงมาลัยเบากว่านะมันได้ระบบ วาล์วอะไรไม่รู้นะวาล์วลด การควบคุมอะไรพวกนี้การควบคุม control พวงมาลัยเนี่ย Revo ทำได้ดีกว่า นะแม้ว่าพวงมาลัยจะรอบเส้นรอบวงมันจะใหญ่กว่านะมันจะใหญ่กว่า D-Max นะแต่ว่าพวงมาลัยมันจะเบากว่า D-Max พวงมาลัยจะหนัก พวงมาลัยเล็กหนัก Revo เนี่ยพวงมาลัยใหญ่เบาแบบนี้นะกัน นะถ้าไม่เชื่อก็ลองไปขับเอาดูนะผมก็ขับมาทั้งสองยี่ห้อแล้วแหละนะครับโอเค ช่วงล่างการควบคุมประมาณนี้แล้วกันนะต่อไปก็ระบบความปลอดภัยนะครับ ครับพูดถึงระบบความปลอดภัยเนี่ยโอ้โหแม่เจ้า D-Max ตัวใหม่จัดหนักจัดเต็มให้มาแบบเหลือล้นนะเอาง่ายๆส่วน Revo ตอนเดียวเกียร์ธรรมดาก็ยังเหมือนเดิม ในปี 2023 ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะระบบความปลอดภัยพื้นฐาน ก็ ABS EBD BA นะ Revo มี D-Max มีนะแต่ที่ D-Max เพิ่มขึ้นมาก็จะมี ESC หรือเปล่าแล้วก็ TCS นะแต่ Revo ยังไม่มีแล้วก็มี BOS นะ BOS เนี่ยมีมาก่อนแล้ว นะก็คือระบบพวกนี้ D-Max ค่อนข้างที่จะได้เหนือกว่านะในตัวใหม่ตัว 2024 นะแต่ Revo เนี่ยถุงลม 3 จุด นะไอ้นี่ 2 จุด นะเห็นไหมมันมีดีมีเสียแตกต่างกันนะ นี่ถ้าคุณลงลึกรายละเอียดแบบนี้เนี่ย มันก็จะเห็นเลยนะแต่ตัว Revo มันไม่มี 3 ตัวนี้ ESP TCS BOS นะครับก็คือป้องกันล้อหมุนฟรีเสถียรภาพการทรงตัว ลดกำลังเครื่องยนต์นะ Revo จะไม่มีในเกียร์ธรรมดา นะเราจะไม่พูดถึงเกียร์ออโต้นะเพราะเกียร์ออโต้มันมีให้ <laughs> นะเพราะว่าเราเทียบธรรมดากับธรรมดาทั้งคู่ นะก็หัวข้อนี้ผมมองว่า Isuzu น่าจะชนะเลิศไป นะครับนี่ Isuzu ได้3คะแนนครึ่งแล้วนะ Revo ได้1คะแนนครึ่งอยู่เลย นะโอเคต่อไปก็หัวข้อต่อไปก็น่าจะเป็นราคา แล้วแหละ นะครับราคาเนี่ย D-Max ตัวใหม่เพิ่มขึ้นมา7เอาสีพิเศษแล้วนะ แพงนะ Revo เนี่ย724รู้สึกว่า724แล้วก็ D-Max ก็จะราคาขึ้นอีกนะรู้สึกว่าจะราคาขึ้นอีก 15,000 ถึง 20,000 นะ ในปีหน้ามั้ง นะรู้สึกว่าในปีหน้าแหละ เพราะว่าเขามีมาตรฐานไอทรงไอเสียอะไรของแม่งก็ไม่รู้นะสรรหามาซะเหลือเกิน นะครับ มาตรฐานเยอะนะแต่คุณภาพรถก็แม่งเหมือนเดิมนะเพิ่มเติมคือแค่ราคา นะคนเสียผลประโยชน์ก็คือผู้บริโภคอย่างเรานะก็ไม่ว่ากันก็ใช้ซื้อไปช่างแม่ง <laughs> เราก็ไม่เคยจะ ทำอะไรได้อยู่แล้วนะเราก็ต้องซื้อมาขับใช้เหมือนเดิม มีหน้าที่บ่นอย่างเดียวนะ ก็เรื่องราคา นะถ้าราคานี้ ต่างกันอยู่ 3,000 นะต่างกันอยู่ 3,000 บาท นะเป็นผมนะผมแนะนำไป D-Max นะ D-Max ค่อนข้างที่จะคุ้ม ค่ากว่านะคุณได้ระบบพวกนี้ก็คุ้มแล้วเห็นไหมแล้วก็มีเอาลืมพูดระบบขับเคลื่อน4ล้อด้วยไอ้ยะ นะ D-Max ก็ได้ Rough Terrain Mode นะแต่ Revo เนี่ยระบบขับเคลื่อน4ล้อทั่วไปนะ 2S 4S 4L Diff Lock นะแต่ D-Max เนี่ยก็มี 2S 4S 4L Diff Lock เช่นกันนะแต่ว่าแต่ ไอโหมดพวกนี้เนี่ยเรากด Rough Terrain Mode ได้ทุก โหมดเลยนะครับ ไม่ว่าเป็นคุณจะใส่ 2S กด Rough Terrain Mode 4S Rough Terrain Mode 4L Rough Terrain Mode 4L Diff Lock Rough Terrain Mode ก็ได้นะนี่ค่อนข้างจะเหนือชั้นกว่า นะถ้า Diff Lock ไม่หลุดนะ ถ้า Diff Lock ไม่หลุดเนี่ยถือว่าโอเคดีเยี่ยม นะแต่ถ้า Diff Lock หลุด ก็เท่านั้นแหละครับ <laughs> ก็เท่านั้นแหละก็เท่านั้นแหละ Revo นี่ diff lock เหนียวนะถ้าพูดถึงระบบขับเคลื่อน4ล้อ ถ้าไม่เอา Rough Terrain Mode เนี่ยผมมองว่า Toyota ได้หัวข้อนี้ไป นะแต่ว่า D-Max เนี่ยมันให้ Rough Terrain Mode มาผมมองว่ามันก็น่าลองน่าใช้ นะ ถ้าเรื่องความเหนียวของ diff ต้องยกให้ Toyota นะถ้าเรื่องโหมดพิเศษโหมดที่เพิ่มขึ้นมาในขับ4ผมต้องยกให้ D-Max นะก็คนละครึ่งแล้วกันเรื่อง 4 wheel นะ ได้อย่างเสียอย่างนะ โอเค น่าราคานี้น่าเป็นคุณเลือกอะไรน่าส่วนตัวผมคิดว่า ผมใช้ D-Max นะ บางทีเราก็ไม่ต้องการรถแรง เกินไปนะบางทีเรา จากการใช้งานนะมัน Revo มันค่อนข้างที่จะแรงเกินไป นะเอาจริงนะมันแรงค่อนข้างที่จะเกินไปแล้วก็คุมรถยากนะในโคลนในหล่มอะไรพวกนี้มันคุมยากนะพอเราแตะแล้วมันจะฟรีอย่างเดียวเลย นะ แต่ว่ามันก็มีข้อดีก็คือ diff lock มันเหนียวอ่ะมันไม่หลุดง่ายเหมือน D-Max นะมันข้อจำกัดมันน้อยมากตัวใหม่เนี่ยตัวใหม่ตัวนี้นะผมไม่แน่ใจว่ามันจะ แก้ไขตรงนี้หรือยังนะของผมมันเจอเนี่ยไม่ค่อยประทับใจเรื่อง diff lock อย่างเดียวเลย D-Max นะที่เหลือเนี่ยประทับใจหมดเลย นะยิ่งเป็นตัวใหม่ด้วยก็ยิ่งชอบเลยนะดีไซน์มันโดนนะเขาใส่ใจในรายละเอียดเรื่องการดีไซน์แล้วพวกนี้นะก็แม้ว่าจะเป็นตัวล่างๆรถใช้งาน ก็ใส่ใจนะอีซูเนี่ยเขาใส่ใจไม่เหมือนโตโยต้าเนี่ยอะไรของแม่งก็ไม่รู้นะครับ น่าควรที่จะปรับดีไซน์ครั้งใหญ่สักทีน่าดีไอ้โตโยต้าเนี่ยผมมองว่านะตกม้าตายรถดีที่ตกม้าตายเพราะดีไซน์ไม่โดนแค่นั้นแหละ รถดีแต่ดีไซน์ไม่โดนมันก็ยอดขายมันก็ทำยากนะดูยอดขายเอาไปดูยอดขายผมไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอนะแต่ว่าตอนเดียวเพื่อนสี่ล้อก็โตโยต้าก็จะเยอะนะแต่อีซูซุก็ไม่น้อยหน้านะ ก็อย่าประมาทโตโยต้านะคุณจะใช้คำว่าเป็นโตโยต้า มันก็พูดยากนะครับแต่อีซูซุก็มาเหนือนะตัวใหม่เนี่ยมาเหนือค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะเหนือทั้งดีไซน์เหนือทั้งออปชั่น นะราคาก็แพงกว่าด้วย เหนือราคาด้วยนะก็ประมาณนี้แล้วกัน ครับก็ประมาณนี้ก็สรุปนะส่วนตัวผมคิดว่าความคิดเห็นส่วนตัวได้ทั้งคู่นะผมมองว่าได้ทั้งคู่แต่ใจอย่าไปทางอีซูซุแล้วนะหนึ่งแหละดีไซน์โดนดีไซน์ภายนอกโดนดีไซน์ภายในโดนนะตัวใหม่มีช่องเก็บวงเก็บแว่นมีครบแล้ว นะเติมแค่รีโมทนะไปเสียตังค์เติมรีโมทสัก 3,000 ก็คุ้มแล้วพอจบ นะ ดีไซน์โดน เอาติ๊กดีกว่านะนี่ D-Max ในดีไซน์ภายในโดน ภายนอกโดน นะเครื่องยนต์เนี่ยต้องให้โตโยต้ามันแรงจริงนะแต่เราก็ไม่ได้ต้องการ ความแรงมากมายอะไรขนาดนั้นนะส่วน ระบบเกียร์นะคนละครึ่งนะ เกียร์เนี่ยเกียร์ของ Revo มันจะนุ่ม smooth กว่า นะ แล้วก็อัตราทด D-Max มากกว่าเห็นไหมมันต้องคนละครึ่ง ส่วนการควบคุมอะไรพวกนี้นะก็ D-Max ก็จะแข็งกว่าแหละมันก็ได้นะได้ทั้งคู่การควบคุมเนี่ยผมมองว่าได้ทั้งคู่ นะเพราะรถตอนเดียวเราต้องไปแต่งเพิ่มอยู่แล้ว นะแล้วก็ระบบความปลอดภัยเนี่ย D-Max ได้ไปเห็นไหม ราคาเนี่ย D-Max เนี่ยแพงกว่าราคา Revo ถูกกว่านิดหน่อย 3,000 เป็นผมนะ ผมเลือก D-Max นะณเวลานี้นะมันค่อนข้างที่จะสดใหม่ ระบบ ฟังก์ชันขับขี่อะไรพวกนี้มันเยอะนะจัดหนักจัดเต็มนะค่อนข้างที่จะดีนะก็ต้องไป D-Max แหละณเวลานี้ต้อง D-Max นะแต่ถ้า Revo เปิดตัว MY 2024 หรือว่า Minor Change อีกรอบเนี่ยก็ค่อยมาคุยกันใหม่นะแต่ตอนนี้ตัวนี้มันไม่น่าสนใจแล้ว นะตัวนี้มันไม่ค่อยน่าสนใจแล้วนะไม่มีระบบเสถียรภาพการทรงตัวและก็หน้าตาก็ไม่โดนใจแล้วนะแต่ถ้าใส่หน้าโลโก้มาก็ไม่แน่นะ ใส่หน้า GR S4 มาก็ไม่แน่เหมือนกัน นะหน้า GR S4 เนี่ยสวยนะ ก็มันขึ้นอยู่กับโตโยต้าแหละเขาไปใส่ใจกับรถหายแล้ว IMB Zero ส้นตีนอะไรของแม่ง เพื่อทำมันทำไมปวดหัวนะกระบะมันขายดีอยู่แล้วมันไปอะไรของมันก็ไม่รู้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะแต่ก็ใช้ได้ทั้งคู่แต่ณเวลานี้ต้องอีซูซุนะถ้าโตโยต้าเปิดตัว MY ใหม่ก็ค่อยว่ากัน คลิปนี้ประมาณนี้นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะขอบคุณสำหรับคำถามนะณเวลานี้ต้อง D-Max เรียบร้อยไปเลยแพงเจ็บแต่จบประมาณนี้นะครับ